พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้
สวัสดีครับ ผมร้อยโทจงรักพัชนะจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 34 ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันพันตรีหญิงอรุณรัตน์ปันแก้ว จิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐานภาค 3 รุ่นที่ 2/65 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันพันตรีหญิงนิธิการภูเชื้อจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 34 ค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรา3คนอยู่ที่บริเวณวัดป่าแดดตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา
ค่ะ
วันนี้เราได้พากำลังพลจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 34 ร่วมกับผู้นำชุมชนในพื้นที่ตำบลท่าวังทองนะครับ หมู่ 2 หมู่ 3 นะครับ มาทำกิจกรรม
จิตอาสาพัฒนาสาธารณประโยชน์ ปรับปรุงภูมิทัศน์ และทำความสะอาดบริเวณวัด เนื่องจากว่ามณฑลทหารบกที่ 34 ของเราจะจัดพิธีทอดกฐินสามัคคีที่วัดป่าแดดแห่งนี้ค่ะ
ครับเป็นกฐินประจำปีของมณฑลทหารบกที่ 34 ประจำปี 2566 และกิจกรรมในวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดวัด การปรับปรุงภูมิทัศน์ การเก็บ จัดระเบียบกัดขยะต่างๆ
ขยะ
แล้วเรายังมีกิจกรรม
ก็เราก็จะมีกิจกรรมถวายผ้าห่มให้แก่พระสงฆ์นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยจังหวัดพะเยาเนี่ยก็เข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว อากาศเมื่อเช้านี้ก็ 16-19 องศานะคะค่ะ
ก็เชิญชวนคุณผู้ชมที่รับชม Facebook Live การไลฟ์สดของเรานะครับ ก็มาเที่ยวจังหวัดพะเยาในช่วงนี้ได้นะครับ เพราะว่าอยู่ในช่วงอากาศหนาวบรรยากาศค่อนข้างจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามและอากาศดีด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการทำความสะอาดกันนะครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับเชิญเลยครับเชิญเลย
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อหลวงเพชรนะพ่อหลวงเพชรก็คือคุณสมเพชรอุตมะซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่2ตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา
ครับผม ครับ
วันนี้ ทางศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่34นะครับได้นำกำลังพลมาร่วมพัฒนาวัดป่าแดดทาง ต้องเรียกพ่อหลวงเนาะภาษาเหนือเราก็เรียกพ่อหลวงพ่อหลวงมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
วันนี้ก็ขอบคุณมากทางมณฑลทหารบก34 ที่นำกำลังพลมาร่วมพัฒนาวัด
ครับ
ในชุมชนหมู่2ซึ่งเป็นวัดส่วนกลางกัน ประชาชนทุกคนใช้ร่วมกัน
ครับ
นะครับอย่างนี้ผมครั้งนี้ผมร่วมกับหมู่13 ผู้ใหญ่บ้านหมู่13ตะพลปัญญาหลวงเขาก็อยู่แถวๆนี้ครับอยู่แถวๆนี้อยู่ร่วม
ครับ ครับช่วยกันได้นำชาวบ้าน
ได้นำมวลชนเข้ามาชาวบ้านจิตอาสาแล้วก็อสมในชุมชนกลุ่มต่างๆเข้ามาร่วมกันในการพัฒนาวัดในครั้งนี้
อ่า อ่า ครับ เพราะวัดนี่เป็นเหมือนวัดส่วนกลาง
ครับผม
ของหมู่2และหมู่ 13 ซึ่งชาวบ้านก็ได้ใช้ประโยชน์และมณฑลทหารบกที่34ก็ได้จัดกำลังพลมาร่วมพัฒนาวันนี้เนื่องจากเราจะได้มีบุญกฐินกันในวันที่24นี้นะครับ
ใช่ครับ ครับเพราะ ใช่ ครับเพราะเราเป็นชุมชนริมค่าย
ชุมชนรอบค่ายใช่ได้
ครับยินดีมากครับทางมณฑลทหารบก34ที่มาทุกครั้งที่เราทำกิจกรรมกัน
ครับ
ขอบคุณมากๆเลยทางชุมชนก็ขอขอบคุณนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ ครั้งต่อไปก็ขอเรียนเชิญทางมณฑลทหารบก34 เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้อีก
ครับ ครับได้
ทางชุมชน หมู่2หมู่13แล้วก็ชุมชนใกล้เคียงรอบค่ายนี่ยินดีต้อนรับทุกท่านเลย
ครับผม
ครับในการพัฒนาเพื่อสร้างสรรค์ เข้ากลุ่มพบปะ
และทำประโยชน์ให้กับชุมชนทำกิจกรรมต่างๆด้วย
นะครับทำกิจกรรมต่างๆครับเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อชุมชนครับ
ครับ ครับผมใน
ได้บุญได้กุศลร่วมกัน
ครับผมและในส่วนของงานจิตอาสาเนี่ยพ่อหลวงก็ได้ขับเคลื่อนในชุมชนอยู่แล้ว
ใช่ฮะ
ก็ได้นำชาวบ้านไปทำประโยชน์ให้กับชุมชนหลักต่างๆด้วยการผ่าน จิตอาสาพระราชทานต่างๆที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับได้พระราชทานแนวพระราชดำริให้ทางชุมชนและร่วมกับส่วนราชการทำกิจกรรมจิตอาสาร่วมกันอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
วันนี้ขอบคุณพ่อหลวงเพชรเป็นอย่างสูงนะครับที่
ยินดีครับ
ได้ให้ข้อมูลแล้วก็ทักทายกับพวกเรามองกล้องอยู่นะครับครับ
มณฑลทหารบก 34 ขอบคุณมากครับท่านขอบคุณยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
ครับผม ครับ ครับขอบคุณครับ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วย
ครับคุณผู้ชมก็คงจะเห็นบรรยากาศในการทำความสะอาดและพัฒนาวัดป่าแดดกันไปแล้วนะครับพี่เอ๋และน้องติ๊กวันนี้เราทั้ง3คนก็ได้พาคุณผู้ชมมาชมกิจกรรมดีๆที่ทางศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่34ร่วมกับผู้นำชุมชนหมู่2และหมู่13ในพื้นที่ตำบลท่าวังทอง
ค่ะ
ร่วมกันทำกิจกรรมกันนะครับหวังว่ากิจกรรมเหล่านี้ก็คงจะแพร่ไปสู่สายตาประชาชนทั่วประเทศนะครับพี่เอ๋ครับ
ค่ะ
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา